ทีมงานนายดังจัดให้ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพบกับนายดังกับทีมงานลิขิตฟ้านะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มานำรถเกี่ยว บิ๊ก37นะครับ เอาไมคโครดึงนะครับ วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามกันนะครับ จะหมูหรือจะจ่าโดยทีมงาน เสียปักนะครับอะไรซิ่งสายแบก วันนี้ไกลครับอยู่ที่ อำเภอ วารินชำราบจังหวัดอุบล กับทีมงานเราเหมือนเดิมนะครับไกลๆไม่ว่าซื้อขายแล้วอย่างเดียว ครับเดี๋ยวต่อไปก็สองคันนี้ครับ อาณาจักรจะเป็นของเรา ไม่นานนะครับ มีของเยอะครับเดี๋ยวพามาชมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 6BG ตัวเดิน 12 ศักดิ์พัฒนาปั๊ม 23 นะครับ โซ่ใหม่ 2 เส้นแล้วก็ roller นะครับเต็ม รถจอดนะครับใช้งานรถจอดนะครับไม่มีคนขับทำการดึงนะครับ ขึ้นรถเดี๋ยวพามาดูนะครับรถไอ้10 ล้อแท่นเตี้ยนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงยังไม่รู้ จะหมู่หรือจะจ่า รอชมนะครับ มาดูครับ อันนี้เป็นแท่นเตี้ยนะครับถุงลม เครื่อง195เครื่องดีคัสซีสวย แอร์เย็นนะครับ จะเอาไมโคร สมิโตโม่210นะครับ SH 210ดึงนะครับเดี๋ยวมาชมกัน ฝากติดตามนะครับในช่อง YouTube นายดังรถเก่าซิ่งนครเขินทีมนะครับ อันนี้ครับเป็นเด็กน้อย ขับ10 ล้อนะครับ เรียกใช้บริการนะครับได้ที่ อุปกนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถนะครับเบอร์โทร 086 057 3965 นะครับช่างป๊อก สไลด์รถยก วันนี้มากับไอ้ ฝ้ายเมฆะภาระโอลานนะครับวันนี้ บอกอย่างมาอย่างนะครับบอกสไลด์มาอันนี้อ่ะ ปวดสมอง ไม่เป็นไรครับวันนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูครับการทำงาน มาดูครับ จะมูหรือจานะครับ เอาไฟก่อนเร็ว ใส่แคลใส่แคล มัดแคลเด่น ขึ้นสูงๆเดี๋ยวว่าขึ้นสูงนั่น เออพอดีพอดีแหละอ่ะ เอาออกมาไฟออกมาไฟออกมามานี่ ครับเดี๋ยวลากออกมาก่อนนะครับ ย่างเลยครั้งหนึ่ง ว่าจะไม่เข้าดึงแต่ก็ใช้วินดึงครับ มันคือโยกไปสั่นเหรอ ครั้งนี้มันล่มไหน ครับ ไปครับไปครับไป ค่อยๆไปไฟค่อยๆไปไฟ เอายางออกเอายางออก ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวยัง บอกมันต้องปุ้ยมันต้องเอาไม่โคปันสิเดี๋ยวมันเอียงสิเดี๋ยวปุ้ย มันเอียงไหม นั่นมันเอียงเห็นป่ะนั่น ไปไฟไปไฟไปค่อยๆไป ไปเลยไปเลย ไม่มีอะไรที่ทีมงานเราทำไม่ได้ไฟไปเลย
โอ้ง่ายเนาะ
ง่ายครับนี่แหละ วิ่ง15 ตันพอดี เดี๋ยวอย่าเพิ่งแป๊บนึง ให้เล่าออกก่อนแป๊บนึงก็ได้ครับประคองเอา พอติด เอาตัวนี้ลงเอาตัวนี้ลงเอาฝา โอ้ย มันบริยากกันว่าเอารถขึ้นมาแล้วบริยากนี่ว่า โอ้ ขาขางมันติดเด้มันติดขาขางมันต้องไม่เข้าดันออกมานี่ดันให้มันดันนิดหน่อยให้มัน
เอาไม่โคตู้มาให้จักหน่อยนะตู้รอมันแหม มันบินมาทางนี้นะ
ไอเอียงยังไงเขาน่ะ
ซีรถเขาไปอยู่รถเห็นเพื่อนนี่
เพราะว่าเดี๋ยวพอตอนมันห่างนะ นี่จุกจุกอะไรนี่
ดันไปทั้งคุณยังไงทั้งคุณ
ต้องดันเพียง
นี่ดันเฟ้ดันมานี่
เออแล้วแต่ดันให้มันตูดไปทั้งคุณยังไงทั้งคุณไม่เหลือหลายนะ ตูดไปเลย
บอกมันยืนมาได้รถมันยืนมาได้ ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเอา เดี๋ยวมาแล้ว เสร็จกลับเพื่อนได้ไป <laughs> โอ้ยปากกันเมื่อย เมื่อยมาว่าแต่ว่าเมื่อยปะ เมื่อยหลายเนาะ ตาย ทีมงานคอย บักไฟญาติบักไฟตกใจบักไฟ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว กลับบ้านเราครับ ลงอะไรรออยู่ ไปครับไป โอ้ยนึกว่าบ่ไหว นะ นึกว่าบ่ไหว
คิดเพื่อไว้ดิ
เออแต่ว่า ไอ้ก็บอกกู
คิดเพื่อไว้ก่อน
โอ้ย เราคิดว่าสิบ่ไหวมึงเด้อคนขับ ดันเฟรมนั้นได้
ผมเคยใส่นะ
แมน
ใส่นี่แหละกำลังดึงนี่แหละ
บอก
ตัวนี้วิ่งไทยน้ำนะมันเป็นวิ่งของไทยเหรอ
แมน
ตัวนี้ของท่าน ว่า
ปุ้ยไปบอกฟังพูดปุ้ย พออยู่ทั้ง
ว่าวิ่งกับท่านเคยใส่แล้วนะจะมันไหวบ่ไหวถึงวิ่งไหม วิ่งไทย มันเป็นวิ่งนอกนะวิ่งไทย ตู้ไว้ที่ก็ได้ครับแต่ไม่ค่อยเลี่ยนบันมาก คล้องไว้ดันมาจะไม่นะ
อ๋อ
ดึง
พอดึงไป
ดึงไม่ยาก พ่อคนไทย ตรงวะ
ตรงบอไฟ
ตรงบ่
มึงอย่าเพิ่งดึง ตรงบอมึงเบิ่ง บอมันเสียฝาท้ายเดี๋ยวบอ ฝาคางอัน
เสียไปยุ่งกับน้อย
ดันเฟรมแล้วขนาดนี้ ขึ้น อ๋อมันต้องเอาขึ้น เดี๋ยว พอ ได้วะ
ถ่ายพุ่นนะ
ฮะ
นี่ยังน้อยนะนี่อันแต่ช่วงนี้
บ่จะให้ใจดันจะถูกตัวเดินนี่
เดี๋ยวตัวนี้ก็ได้
เดี๋ยวให้ดันตัวนี้ก่อนเดี๋ยวนะ
ทั้งนั้นมันได้แล้วนะมันจะนั่งไปน้อยเดียว
นี่ดันตัวนี้ นี่
เออตัวนี้ก็ได้ มันได้แล้วนะดึงมายักแขนหนึ่งก็พอนะ
เดี๋ยวมันถึง
ออกได้แล้ว พอปิดฟ้าขางกันจะไปเลยนะ เขียวมันต่ำหน่อยเดียว
เออ
ดึงไว้น้อยเดียวนะแต่คนที่ไหลมาหน่อย
เออ ไปดันไปดันไป คืบหนึ่ง
อีก
จริงไหม เดี๋ยวเพิ่งดึงไฟเดี๋ยวถือเครื่อง
ว่า
อ๋อ ดันมาอ๋อ
ดึงไว้อีกหน่อย
เดี๋ยวเพิ่ง เออบ่เทิงถอย เออ
เอาแขวนั้นดันน้อยเดียวก็ได้แล้ว
อ๋อไปเลย เออไป โอ้โหท่มหลายนะครับ โอ้ ไป ขึ้นได้ไปที่เรียบร้อยครับ ผู้ส้มครับ เอาใจซอยโอ้ย
พี่ให้นี่ให้กำลังใจช่วย
พี่ให้กำลังใจช่วย15 ตัน 20 ตันครับวินตัวนี้ครับ วินไทยครับ 20 ตันครับตัวนี้ โอ้ยขอบคุณ คุณ กว่าสิขึ้น เอา เหมือนเดิมครับ